ใครมีปัญหาไม่รู้ราคาอะไหล่มอไซค์บ้างครับ วันนี้ผมมีตัวช่วยดีๆมาบอก
ขั้นแรกนะครับ เราต้องโหลดแอปที่ชื่อว่า My Honda Moto มาก่อน ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS พอเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปที่ปุ่มสินค้าและบริการ หลังจากนั้นไปผลิตภัณฑ์และอะไหล่ กดเข้าสู่ระบบ กดติ๊กถูกนะครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็ให้เลือกรุ่นรถที่เราต้องการ ผมจะใช้เวฟร้อยสิบนะครับ ระบบก็จะขึ้นเวฟร้อยสิบทุกรุ่นที่เคยผลิตมานะครับ คลิปนี้ผมจะใช้ปี สองพันยี่สิบสอง ขั้นตอนต่อไปกดไปที่คู่มือรายการอะไหล่ ตรงนี้นะครับจะมีอะไหล่ของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ทุกชิ้นและราคาด้วยนะครับ เพื่อนๆลองเลื่อนๆเล่นกันดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเช็คราคากระจกดูนะครับ กดไปที่ชิ้นส่วนกระจกได้เลยครับ แล้วชื่อกับราคาก็จะขึ้นมา นอกจากอะไหล่ในเครื่องยนต์แล้วเราก็สามารถซื้อชุดสีได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีฟ้า สีขาว สีน้ำเงิน สีดำ มีให้หมดเลยนะครับ
อย่าลืมไปโหลดกันนะ เพื่อความสะดวกสบายในการเช็คราคาอะไหล่มอไซค์